ตัวเขาอะที่เห็นอะไรที่เป็นเทาๆเนี่ย บอกอีกแล้วว่าที่เห็นที่จะเป็นเทาๆเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเขากลับมาได้ ในปีนี้มาจากการส่งเสริมของราหูอะไรที่เป็นเทาๆช่วยให้พรรค ประชาชนเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะหนึ่งก็คือ พรรคประชาชนมี ตรงกับเข้าปีที่2แล้วและเผอิญว่าราหูของพรรคประชาชนมีความเป็นผู้อุปถัมภ์ก็คือมีตำแหน่งเป็นมนตรี ก็คือ สิ่งที่เท้งได้เนี่ยค่อนข้างจะดีมาก แล้วก็ เอาเป็นว่า ให้ตรงนิดนึงกับไหนๆที่เราตั้งไว้ว่า ปฏิวัติสีอะไรต่างๆดิฉันก็เลยเอากลุ่มคนที่อยู่ในพรรคส้มเนี่ย ว่าดิฉันได้ ศึกษาด้าน โหราในตัวตนของเขานั้นดิฉันขอบอกเลยว่า ทำไมคนที่นั่งอยู่ในเป็นประธานกมธ.ของ ความมั่นคงแห่งรัฐอย่างรังสิมันต์โรมแล้วก็คนที่นั่งอยู่ในเป็นประธานกมธ.อยู่ใน เขาเรียกว่าไม่ใช่กองทัพเขาเรียกว่าการทหาร อย่างสส วิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ยมันมีข้อเด่นอะไรดิฉัน ทำเอาไว้แต่ตอนนั้นนะดิฉันขบคิดไม่ออกนะดิฉันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เขามีดาวที่มันเหมือนกับเป็นดวงที่ เฉิดมาก ด้าน เหมือนกับเป็นนักรบอะทั้งๆที่เขาไม่ได้มีดาว อังคารอยู่ในตัวเองเลย ในขณะที่คนที่ เป็นผู้ก่อตั้งหรือว่าร่วมก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ ล้วนแต่มีดาวอังคารหมดเลยเป็นอยู่ในตำแหน่งของอัตตะก็บ้างบางคนอยู่ในตำแหน่งของตนุ และบางคนอยู่ในตำแหน่งของมรณะซึ่งเป็นฐานแรกของ ฐาน7แบบโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ไม่ใช่ฐาน7หมายถึงว่าฐานเนี่ยคือ4นะคะฐาน4แต่ฐานที่1ที่2ที่3เนี่ยอยู่ในกลุ่มของ อัตตะตนุมรณะเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มของผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละคนเข้ามาเป็นบู๊หมดเลย บู๊อะไร บู๊ตรงที่ว่าหนึ่งมีดาวอังคารติดตัวมาถ้าไม่ได้อยู่ตำแหน่งของอัตตะตนุมรณะ ก็ต้องอยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่งอะแล้วปรากฏว่ากลายเป็นว่าไม่ได้ส่งเสริมนะกลายเป็นว่าติด กับดักที่ถูกทำให้ ล่มสลายหรือว่า ถูกแขวนป้ายไว้หมดเลยอะ แล้วตัวของ วิโรจน์ลักขณาอดิศรกับ รังสิมันต์โรมล่ะมีอะไรดีกว่าตรงนั้นนะคะ เราขอ พูดถึงใครเดียพูดไปพร้อมๆกันเลยนะคะทั้งสองคน มีสิ่งที่เหมือนกันนะคะมีอัตตะคือเป็นดาวอาทิตย์ เป็นดาวอาทิตย์นี่ก็คือเป็นเหมือนดาวผู้นำเลยค่ะ แต่ตัวของวิโรจน์ลักขณาอดิศรเนี่ยมีทั้งตนุและอาทิตย์คือคุณเห็นหน้าเขาอะเหมือนเป็นพวกแบบ ชอบความบันเทิงอะ เวลา พูดอะไร ก็จะแบบเน้นเหมือนกับบันเทิงเน้นฮาแต่ปรากฏว่า เขามี ความเป็นทั้งอัตตะคือ ตรงนี้ของเขาแล้วก็ รูปลักษณ์ของเขา เป็นอาทิตย์ให้กำลังให้คุณอย่างมากเลย มันมาอยู่ตรงนี้หมดอะ แล้วพอมันไปอยู่ ในกลุ่มที่อยู่เป็น ฐานของมรณะเนี่ย ดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่เป็นกัมมะคือแบบต้องทำงาน ด้านนี้โดยตรงเลย คือต้องทำงานเป็นผู้นำ ทำงานที่อุทิศให้กับความมั่นคงถูกโฉลกเขามากเลยดิฉันก็รู้สึกว่าอาจจะโชคดีหรือเปล่าเนาะที่เขาไม่ได้ เป็นผู้ว่า กรุงเทพแต่ถ้าเขาเป็นผู้ว่ากรุงเทพนะเขาก็จะต้องนำมาซึ่งความบู๊แหลกนะแล้ว ถ้าเขามีอำนาจเบ็ดเสร็จในเรื่องของการบริหารเขาจะมีความเป็นนักบริหารสูงด้วย เพราะเขามี ดาวอาทิตย์อยู่ ในเรือนกัมมะ มองอีกด้านหนึ่ง เขามีอริ ที่มันแบบ ยิงทะแยงชนกับดาวมรณะ ของเขาอะค่ะ คือ ในปีเกิดของเขาเนี่ยนับไปแล้วเนี่ยมันตกดาวศุกร์และเผอิญอริก็เป็นดาวศุกร์เหมือนกันที่นี่ทำไมเหรอคะ เวลาที่อริมันมาทะแยงหรือว่ามันมาชนกับมรณะเนี่ยมันกลายเป็นดี ก็เลยรู้สึกว่า เขามีอะไรที่ น่าสนใจมาก แล้วซ้ำฐานสี่ตรงหลักของตรงภพมรณะเนี่ย ตรงนี้แหละที่สำคัญว่ามันเป็นดาวอังคารไป คือมองดูอ่ะเหมือนกับว่าเขาอ่ะ เป็นสุขบรม คือดาวศุกร์อ่ะมันมีหรือเหมือนกับว่าเป็น บันเทิงเริงใจแต่หาไม่เลย แดดมันเข้าอยู่ด้านเดียวแล้วหน้ามัน แต่หาไม่เลยเพราะว่าฐานสี่ของเขาอ่ะ มันเป็นดาวอังคารก็ยังรบต่อยังบู๊ต่อ ก็ บู๊ด้วย ลักษณะที่มัน ฝ่ายตรงข้ามที่อยากจะ ทำลายเนี่ยเผอิญ มันไปพบอริตรงนั้นมันกลับมาให้คุณที่พบมรณะของเจ้าชะตาไปอีก เอาละ อันนี้คือแค่นี้สำหรับตัวของ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะ ประธานกมธ.ด้านการทหาร ส่วนประธานกมธ.ด้านความมั่นคงแห่งรัฐนะ คุณรังสิมันต์โรมเราได้